เข้ายาง เข้ายาง <laughs> โอเคเข้าแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งฮัลโหลครับ ได้อยู่ตรงชุดนักเรียนไลฟ์สดอยู่ จ้าจ้า คน อะไร จะบ้าตายอันนี้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตอนนี้คุยกับน้องสายลุงอยู่นะคุณผู้ชมนะ <laughs> รอบต่อไปน้องสายลุงจะไปไลฟ์อะไรเดี๋ยวน้องสายลุงจะพิมพ์มาให้คุณผู้ชมได้ดู <laughs> ความสุขความสุขโอ้โห โอเค อันแกล้งน้องสายลุงไปงั้นแหละ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม พวกเราเปิดยังได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหม โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนโอ้ วันนี้มาลูกใหม่ผมจะเป็นนักเรียนแล้ววันนี้นะ คือได้แกล้งน้องสายลุงก็มีความสุขแล้ววันนี้ นะครับ ก็ มีน้องสายรุ้งจะไปไลฟ์สดที่ Naturalizer ต่อในช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายนะฮะแล้วก็ ของผมก็เดี๋ยวลองดูว่าซอมิเต้มีรายการไหมคุยกันไว้กับพนักงานขายซอมิเต้อยู่นะครับว่าซอมิเต้จะรายการเหลือตัวละ100อะไรประมาณนี้นะฮะประมาณนี้จริงๆนะ <laughs> ซอมิเต้อยู่ด้านหลังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอันนี้มาอยู่ตรงชุดเรียนของห้าง Taweekit Supercenter นะครับแต่ก่อนก็คือเราจะเป็นช่วงเทศกาลเฉยๆเทศกาลก่อนเปิดเทอมประมาณก็กุมภามีนาอะไรประมาณนี้ เมษาเปิดเทอมพฤษภาถ้าเหตุการณ์ปกตินะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเหตุการณ์ปกตินะครับเราก็จะเปิดประมาณนี้แล้วก็จะขายพอขายชุดนักเรียนนักเรียนเปิดเทอมเสร็จเราก็จะเลิกขายปกติจะเป็นอย่างนั้นก็คือจะเก็บเข้าโกดังเลยเข้าสต็อกเลยไม่ได้ขายแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือทั้งปีและทั้งชาติ <laughs> เราจะขายชุดนักเรียนอยู่เคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับมีเคาน์เตอร์ชุดนักเรียนด้วยคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านหรือจะเรียกว่าบอกข่าวต่อๆกันไปและการแชร์ต่อๆกันไปว่าเรามีเคาน์เตอร์ชุดนักเรียนแล้วที่ห้าง Taweekit Supercenter เป็นชุดนักเรียนตราสมอตราช้างตราใบโพ ชุดลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดรองเท้านันยางรองเท้า แบ็คเกอร์รองเท้าป๊อปทีนอะไรต่างๆเนี่ยเรามีเยอะนะครับแล้วก็ชุดอนุบาลด้วยนะครับเราก็มีจำหน่ายที่ห้าง Taweekit Supercenter ตรงนี้นะครับตรงนี้ล็อกอยู่ หลังแคชเชียร์เดินเข้าไปตรงแคชเชียร์เครื่องที่4ที่5นะฮะนี่ผมให้ดูนิดนึงนะครับใส่หมวกเท่จังเลยเราเนี่ย เดินมาตรงแคชเชียร์นะฮะมาตรงนี้นะครับก็จะเจอฟอรีน่าเจอปาป้าเจอซันสตอรี่นะฮะในหมุน360องศาเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่นะครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะฮะแต่ก่อนเคยเป็นเคาน์เตอร์ของฟิโก้แต่ก่อนนะแต่ก่อน นะแต่ตอนนี้เป็นเคาน์เตอร์ชุดนักเรียนแล้วนะครับก็เป็นชุดนักเรียนให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ได้เลือกซื้อเลือกหาหรือไม่ก็ที่เวลามาที่ Taweekit Supercenter จะเจอคำถามว่าล็อกชุดนักเรียนอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่ก็จะไปที่แผนกรองเท้านะครับตอนนี้ย้ายมาตรงนี้แล้วฮะล็อกชุดรองเท้านักเรียนที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตรงนี้ประมาณนี้ตอนนี้ก็คุณลูกค้ามาซื้อ เยอะนะตั้งแต่เรามีเคาน์เตอร์ประจำของชุดนักเรียนนะครับก็จะมีคุณลูกค้ามาเยอะเยอะจริงๆพร้อมกับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับนะบางทีคุณลูกค้าได้700ได้800ซื้อได้เลยเป็นชุดแล้วก็มีนะครับบางโรงเรียนก็ ช่วงนี้งบประมาณของเทอม2ไม่มี ผู้ปกครองต้องออกเองอะไรประมาณนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับนอกจากจะมีชุดนักเรียนแล้วส่วนเครื่องเขียนของนักเรียนนักศึกษาก็จะอยู่ด้านหลังนะฮะด้านหลังของชุดนักเรียนตรงนี้เดินเดินเดินไปที่นี้ก็ เลี้ยวขวาเจอเลยนะครับเป็น เครื่องเขียนนะครับในวันนี้คุณลูกค้าหนาแน่นพอสมควรนะครับชุดนักเรียนนะครับ อันนี้นักเรียนชาย ประมาณนี้จริงๆคุณลูกค้านะครับอันนี้ตราสมอตราสมอตราสมอนักเรียนชายมีหลายไซส์มีทุกไซส์ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาไซส์ใหญ่ก็มีนะฮะไซส์ใหญ่สุดเดี๋ยวโอ้นี้ก็คุณลูกค้าเขากำลังลองอยู่นะฮะอันนี้ลองง่ายๆสบายๆนะฮะที่ Taweekit Supercenter เนี่ยเวลาคุณลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยที่ทวีกิจเนี่ยสบายๆง่ายๆนะฮะ ง่ายๆอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้จะคุยภาษาส่วยเขมรลาวก็ยังได้เลยนะยังได้นะบางทีคุณลูกค้า ผู้สูงอายุเขาจะถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาใช้นะฮะมาใช้ก็คืออยากจะเลือกของเองก็พูดง่ายๆลูกหลานเลือกไม่ถูกใจอยากจะมาเลือกของเองก็ส่วนใหญ่ก็ส่งซิกภาษาเขมรอะไรประมาณนี้ภาษาลาวก็มีนะฮะก็พนักงานผมก็ตอบได้อยู่ <laughs> พาคุณลูกค้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะจ๊ะนี่นะได้ ชุดนักเรียนแบบนี้ก็มีนะคุณลูกค้าตราสมอตราช้างตราใบโพของผู้ชาย กระโปรงตราสมอจะอยู่ด้านหน้าเลยกระโปรงตราสมอต้องการแบบยาวเท่าไรต้องการแบบ เขาจะมีบอกอยู่นะ24คูณ30นะครับนี่24นี่คือยาว30นี่ก็คือเอวนะครับเนี่ยเขาจะมีบอกเอาไว้คุณลูกค้าก็สอบถามกันได้แล้วก็หรือคุณลูกค้าบางทีไม่เข้าใจก็ถามพนักงานขายของผมได้เลยนะครับที่บริเวณชุดนักเรียนตรงนี้นะครับตรงนี้นะนี่นะก็มีบอกไว้อยู่นะฮะ มียาวกับเอวนะยาวก็คือจากบนลงล่างยาว24พอดีผมตั้งกล้องแบบแนวนอนนะฮะถ้าแนวตั้งก็จะมองเห็นชัดเจนอยู่นะต้นเป็นนอนคือยาว <laughs> มีกางเกงวอร์มเด็กเล็กไหมคะ กางเกงวอร์มเด็กเล็ก เราเอากางเกงวอร์มเด็กเล็กมาขายยัง ใช่ไหมกางเกงวอร์มเด็กอ๋อ ตรง ล็อกตรงไหนนะ เอาล็อกตรงนี้ล็อกตรงเสื้อกีฬา คือคุณพี่ดวงฤ ดวงฤทัยเหรอดวงฤทัยใช่ไหม คือถ้าคุณพี่มาถึงชุดนักเรียนตรงนี้แล้วเกงวอร์มเด็กเล็กจะอยู่ตรงนั้นคุณพี่นะ ที่มีล็อตโซ่ที่เห็นเครื่องหมายล็อตโซ่แถวนั้นแถวนั้นตรงนั้นเกงวอร์มตรงนั้นนะครับคุณพี่นะชุดนักเรียนอยู่ตรงนี้เดี๋ยววันหลังจะเอามารวมกันนะพี่นะ ทั้งเกงวอร์มนักเรียน ประถมเด็กเล็กประถมมัธยมเกงวอร์มมารวมกันเดี๋ยวจะหา ราวหาชั้นมาแขวนให้เดี๋ยวจะขยับขยายพื้นที่ชุดนักเรียนให้มากขึ้นเอาเสื้อผ้าที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนมามากขึ้นนะคุณพี่นะโอเคนะครับเดี๋ยวหาให้คุณพี่นะคุณพี่ดวงฤทัยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทั้งของคุณ ของเด็กชายก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ยาวบวกเอวยาวคูณเอวขอโทษทียาวคูณเอว17คูณ24 17ก็คือจากบนลงล่างก็คือ17เซนติเมตรใช่ไหมหรือนิ้ว เหรอ อ๋อ นี่จะถามน้องเขายุ่ง วันนี้ลูกค้าเยอะเลยยุ่ง <laughs> อันนี้หลายเจ้าแล้วแต่ผมไลฟ์สดตรงนี้นะหลายเจ้าแล้วคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็มีล็อกชุดนักเรียนอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้านะไม่มีแล้วก็พยายามให้มีนะฮะไซส์ต่างๆไม่มีแล้วก็ให้มีให้ได้นะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญเลยนะครับนะก็17คูณ27มีทุกอย่างคุณลูกค้าก็สอบถามกันได้เลยนะครับหรือ inbox มาทางเพจของ Taweekit ก่อนก็ได้ก่อนที่จะมาจับจ่ายใช้สอยที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับมีตราสมอตราช้างตราใบโพหรือชุดอนุบาล แบบนี้ก็ได้นี่อย่างนี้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 นะครับอันนี้ โอ้โห อนุบาลแต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาจะต่างกันที่เอี้ยมต่างกันที่เอี้ยมนะฮะก็นะต่างกันที่เอี้ยมแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ของเด็กผู้ชายน่ารักน่ารักไซส์ M นะครับของตราสมอเช่นเดียวกันอันนี้ขายเป็นชุดเท่าไหร่จ๊ะ199ถ้าเป็นชุดอนุบาลจะขายเป็นชุดนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านคือทั้งเสื้อทั้งเกงทั้งเสื้อทั้งกระโปรงนะครับก็199 บาทนะครับราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะฮะ คุณลูกค้าใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะครับราคาไม่แพงนะฮะกับชุดนักเรียนของ Taweekit Supercenter นะครับนะเมื่อกี้ของเด็กชายนี่ของเด็กหญิงนะฮะนี่ของเด็กหญิง เด็กหญิงนะครับนี่เด็กหญิงกระโปรงเด็กหญิงก็ประมาณนี้จริงๆอันนี้เบอร์3อันนี้ตราใบโพตราใบโพตราสมออยู่ข้างบนพี่ขวัญใจสวัสดีค่ะขวัญใจสวัสดีขวัญใจมีลูกเล็กเด็กแรงไหมนี่ประถมอนุบาลประถมมัธยมนะฮะได้ มัธยมปลายมีอนุบาล 1 2 3แล้วก็มัธยม ประถม1 ถึง 6แล้วก็มัธยม1 ถึง 6ก็มีนะครับคุณลูกค้าที่อยู่บริเวณนี้นะครับกับชุดนักเรียนของ Taweekit Supercenter นะครับมีตราสมอตราช้างตราใบโพมี3แบรนด์นะฮะ3แบรนด์ผมเรียก3แบรนด์เดี๋ยว3ยี่ห้อนะฮะคุณลูกค้านะครับ ด้านในมีให้เลือกเยอะเลือกไซส์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับรองเท้า อยู่ข้างในเดี๋ยวสักครู่พาไปชมรองเท้านะครับนะสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นกระบะที่ มีถุงเท้ามีอุปกรณ์เกี่ยวกับลูกเสือเนตรนารีเขาเรียกอุปกรณ์หรือเปล่า เวลาเราแต่งชุดลูกเสือเนตรนารีเนี่ยนอกจากจะมีหมวกวันนี้แล้วมันต้องมีตัวสีเหลืองๆใส่เขาเรียกอะไรสีเหลืองอ่ะ อันนี้ก็ไม่เคยเรียนหนังสือนะจ๊ะ <laughs> สมัยผมเรียนเมื่อ40 ปีที่แล้วไม่มีครับคุณผู้ชมนะฮะไม่มีนะ40 ปีที่แล้ว40 ปี50 ปีโอ้บอกอายุเลยงานนี้ไม่ต้องบอกดีกว่า <laughs> นะไม่มีแบบนั้นไม่มีมีสีเหลืองๆแล้วก็มี พงมีผู้อะไรอย่างเงี้ยนี่ผู้มีขายด้วยหมดทุกอย่างเลยเข็มขัด เข็มขัด เข็มขัดลูกเสือเข็มขัดเนตรนารี อย่างนี้ก็มีขายนะฮะหมวก นี่หมวกก็มีขายคุณลูกค้านะครับมีขายหมวกราคาเท่าไหร่หมวกราคา59 บาท หมวกนี้59 บาทถ้าหมวกที่ผมใส่อยู่ตรงนี้ อ้าว ราคาหายไปไหนละ ไม่แพงไม่แพง50 กว่าบาท50 กว่าบาทเองมีหมวกลูกเสือเนตรนารีหมวกยุวกาชาตินะครับยุวกาชาติแล้วก็ผู้บำเพ็ญประโยชน์ก็มีนะคุณลูกค้านะคือตอนนี้เขาจะแยกเยอะนะฮะมีลูกเสือสำรองอย่างนี้ลูกเสือสำรองลูกเสือสำรองลูกเสือสามัญน่ารักน่ารักถ้าหมวกเนี่ยหมวกลูกเสือสำรองก็ถูกเช่นเดียวกันนะครับบางโรงเรียนเขาก็มีขายอยู่แล้วบางโรงเรียนก็ ไม่มีขายหรือหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาซื้อที่ห้าง Taweekit Supercenter ได้อันนี้ใบเท่าไหร่จ๊ะเนี่ยราคาถูกๆเนี่ย29 บาทคุณลูกค้า29 บาทนี่ถามน้องแล้ว29 บาทนะจ๊ะนี่จ้าเอน้อยสวัสดีจ้าอ่ะ29 บาทพี่ขวัญใจสนใจไหมจ๊ะ <laughs> ลูกเสือเนตรนารีอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงผ้าพันคอ อันนี้ผ้าพันคอของอะไรนี่ทำไมสีขาวแปลกๆ ลูกเสือสำรองผ้าพันคอสีขาวทุกวันนี้นะคุณลูกค้าอ้าวเหรอผมเพิ่งรู้นะนี่ ไม่ใช่อะไรนะแต่ก่อนเห็นแต่สีอย่างนี้จริงๆแล้วลูกเสือแต่ก่อนเห็นสีอย่างนี้นี่สีอย่างนี้มีขายมีขายคุณลูกค้ามีขายนะครับผ้าพันคอมีขายนะฮะผ้าพันคอมีขายโอ้คุณลูกค้ายังมาไม่ขาดสายเลย <laughs> ไลฟ์สดมาไม่ขาดสายเลยคุณลูกค้าโอเคนะฮะก็ไลฟ์สดให้คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านรู้แล้วก็ แชร์ต่อๆกันไปแจ้งข่าวต่อๆกันไปว่าจะซื้อชุดนักเรียนทั้งทีนอกจากจะไปที่ร้านอื่นแล้วที่ทวีกิจก็มีเผื่อคุณพ่อคุณแม่อยากคุณแม่อยากจะไปซื้อสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็พ่วงด้วยชุดนักเรียนก็ได้เลยนะฮะที่อื่นเขาจะมีแค่ชุดนักเรียนก็ชุดนักเรียนเลยไม่มีสินค้าอย่างอื่นขายด้วยแต่มาทวีกิจเราเนี่ยมีสินค้าอย่างอื่นขายด้วยนอกจากจะซื้อชุดนักเรียนแล้วซื้อสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ไปซื้อเครื่องเขียนด้านหลังตรงนี้ก็ได้นี่ด้านหลังตรงนี้ไม่ใช่ด้านหลังห้างนะคะ <laughs> ตรงนี้ด้านหลังตรงนี้ก็ได้คุณลูกค้านะฮะเรามีสินค้าขายเยอะแยะมากมายฉะนั้นมาที่ Taweekit Supercenter มาที่เดียวจบครบทุกอย่างเลยนะครับคุณลูกค้าก็ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยนะครับบางคนได้700บางคนได้800ใช้ได้ทั้งหมดเลย รวมกะอย่างอื่นได้ไหมได้ครับได้คุณลูกค้าก็ซื้อสมมติซื้อผ้า ผ้าพันคอ30 บาท ไปรวมกับสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตอีกได้ไหมได้คุณลูกค้าได้เลยได้เลย บอกน้องเขาเลยว่าจะรวมกับใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่จะรวมกับสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตรวมกับสินค้าแบรนด์เนมได้ทั้งหมดเลยคุณลูกค้าก็เรียนเชิญได้เลย ขอให้แจ้งบอกพนักงานขายแค่นั้นเองนะครับ คุณลูกค้าเรายินดีบริการคุณลูกค้าเสมอนะครับ อันนี้ผ้าพันคอสีขาวกับสีส้มนะฮะสีส้ม มีขายมีขายมีขาย แล้วก็รองเท้ามีเยอะแยะมากมายหลายๆชนิดหลายคู่เลยนะครับแม้แต่อันนี้เขาติดยังไงก็ไม่รู้นะ10 บาทเองนะคุณลูกค้า10 บาท 10 บาทติดอย่างนี้ นะก็แล้วแต่สถาบัน <laughs> เขาติดบางทีก็ติดยังไงติดอย่างเงี้ยเหรอติดอย่างงี้เหรอแล้วก็นะ <laughs> บางคนเขารู้บางคน อย่างเงี้ยอย่างงี้นี่แต่ก่อนก็ออกสีส้มตอนนี้กลายเป็นสีแดงยังไงไม่รู้นะคืออาจจะเปลี่ยนแปลงในจากยุคสมัยที่เราเรียนหนังสือก็ได้นะครับอ่ะโอเค ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้อุปกรณ์ต่างๆของลูกเสือเนตรนารีทั้งหมดเลยนะครับคนไร้เรียนมอไหน โอ้ยตายตายชีวิตผมนี่ <laughs> ผมพี่นางผมพยายามทำตัวให้เด็กลงทุกวันทุกวันนะแม้แต่หน้าตาผมก็จะให้เด็กลงทุกวันเลย ผมจะไม่ยอมอะไรที่มันขึ้นขึ้นสูงสูงไม่เอา <laughs> ผมจะอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> โอ้ ลูกค้าเยอะนะพี่นางนะชุดนักเรียนนะ <laughs> ชุดนักเรียนอ่ะมาดูรองเท้ากันบ้างนะครับนะรองเท้าที่อยู่ด้านหลังของ แผนกเขาเรียกอะไรเคาน์เตอร์ชุดนักเรียนผมเรียกเคาน์เตอร์ดีกว่าคุณลูกค้านะครับมีหลายๆแบบนะครับรองเท้านันยางนันยางก็มีสีดำสีขาวสีน้ำตาลนะครับมีหลายแบบมีหลายอย่างให้คุณลูกค้าเลือกนะครับนี่คุณ น้องๆหนูๆนะฮะนันยางนันยางนันยางมีหมดนันยางมีหมดแล้วก็เบรเกอร์เบรเกอร์ก็มีนะฮะเบรเกอร์ก็มีหลายๆไซส์ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหา อนุบาลมีรองเท้าไหมมีจ้ะมี อันนี้เบรเกอร์เบรเกอร์คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านเบรเกอร์นะจ๊ะเบรเกอร์มีเบเกอร์นันยางนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีมาเพิ่มอีก อันนี้ช่องโล่งๆก็คือขายได้เมื่อวานเมื่อวานเขาขายได้เยอะเมื่อวานนะฮะวันนี้ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ แชปปี้นะฮะแชปปี้นี่แชปปี้แชปปี้ รองเท้าอนุบาลมีไหมมีจ้ะเด็กอนุบาลมีรองเท้าด้วยคุณลูกค้านะครับแชปปี้เยอะด้วยนะครับ แล้วก็แบบ มีลิขสิทธิ์ก็มีนะฮะอันนี้ลิขสิทธิ์ของสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนมาเวล นะฮะนี่ก็ประมาณนี้นะฮะมีแบบน้องเด็กผู้ชายและน้องเด็กผู้หญิงนะครับมีหลาย ๆ แบบให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับ ที่นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ชิปปี้โอ้เด็กอนุบาลมีด้วย โอ้โหลูกเสือเนตรนารีคุณลูกค้า นะดีนะผมมีกล้องกล้องผมไปได้เสมอทุกที่ทุกทางเลยเอาคุณลูกค้าเมื่อกี้ไปไหนละ <laughs> อ๋อจ่ายตังค์จ่ายตังค์ได้แล้วได้แล้วนะครับ อนุบาลอนุบาล อนุบาลประถมก็ได้ ประถมก็ได้ อันนี้รองเท้าเด็กผู้หญิงนะฮะเด็กผู้หญิงลายน่ารักน่ารักลาย Frozen นะคุณลูกค้า Frozen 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 รู้จักไหมคนใหญ่คนโตอย่างเรารู้จักไหมไม่รู้จักเลยอะ <laughs> แต่น้องหนูเขาจะรู้จักดีมีลาย Frozen ลาย Smart Rider นะครับแล้วก็สไปเดอร์แมน ผมพยายามมองตามนะฮะโพนี่นะฮะโพนี่โพนี่ก็มีเยอะนะคุณน้องคุณหนูนะจ๊ะนี่ลายโพนี่มีเยอะนะครับลาย Frozen คือลายเขาจะอยู่ นะคืออยู่ที่บนกล่องเลยแล้วก็มองเห็นได้ทันทีเลยนะครับนะบนกล่องแล้วก็มองเห็นทันทีแล้วก็อย่างนี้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 นี่บนกล่องเนี้ยอันนี้ Frozen นะฮะ Frozen คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็เรียนเชิญเลยนะครับกับอันนี้ก็ Mask Rider นะฮะนี่โอ้โห น้องผู้ชายชอบอันนี้ก็รองเท้าผู้ชายเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายนะครับก็ประมาณนี้จริงๆนะครับนะก็พยายามจะเติมให้แบบเยอะที่สุดนะครับเอาหลายๆแบบให้คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านได้เลือกซื้อเลือกหากันแล้วก็มีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอยที่บริเวณนี้ตรงนี้นะครับกับชุดนักเรียนของห้าง Taweekit Supercenter นะครับกับสินค้าราคาถูกเป็นพิเศษเลยชุดนักเรียนลด 10% นะคุณลูกค้านะครับตามป้ายเลยป้ายเราบอกว่าชุดนักเรียนราคาพิเศษลด 10% นะครับลด 10% ส่วน อย่างรองเท้าเรารองเท้าเราลดในตัวอยู่แล้วนะครับรองเท้าลดในตัวแล้วก็ อุปกรณ์การเรียนต่างๆก็ลดในตัวอยู่แล้วนะครับก็มีถุงเท้าฝั่งนี้ก็มีนะฮะนี่คุณลูกค้าก็เห็นไหมมาไม่ขาดสายเลยนะครับนะก็เรียนเชิญนะชุดนักเรียนที่เคาน์เตอร์ของ Taweekit Supercenter เรามีเคาน์เตอร์ประจำอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวนะหันมาทางนี่อย่างนี้ดีกว่า มีเคาน์เตอร์ประจำอยู่แล้วนะครับอยู่หลังแคชเชียร์เครื่องที่ 4 5 นะฮะเดินเข้ามาตรงกลางเลยข้างๆล็อกก็ตรงข้ามก็จะเป็น ผ้าขนหนูฟอริน่า ชุดเด็กป้าป้าชุดเด็กซันสตอรี่นะครับนี่ออกเสียงเหมือนอังกฤษเลยซันสตอรี่โอเค นะครับอยู่ปริมาณตรงนี้บริเวณนี้เลยคุณลูกค้าขาดอุปกรณ์การเรียนอะไรก็แล้วแต่มาติดต่อที่ Taweekit Supercenter ได้ทั้งหมดเลยนะครับมันจะเป็นเครื่องเขียนแล้วก็มีเครื่องเขียนแบบเต็มอัตราศึกนอกจากจะมีเครื่องเขียนที่อยู่ตรงข้างโมชิโมชิแล้วนะครับอยู่ด้านหลังนี้จะเป็นโมชิโมชินะคุณลูกค้าแล้วก็จะมีเครื่องเขียนต่อจากโมชิโมชิเครื่องเขียนของB2S ก็มีฝั่งนู้นฝั่งอาคารใหม่จะมี B2S อยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็มี Sport World อยู่ฝั่งนู้นชุด กีฬาเกงวอร์มต่างๆก็มีขายอยู่ฝั่งอาคารใหม่นะครับนะส่วนเกงวอร์มนักเรียนต่างๆก็จะอยู่ตรงแผนกรองเท้าฝั่งนี้จะมีกางเกงวอร์มอยู่นะครับเกงวอร์มกางเกงกีฬาเสื้อกีฬาต่างๆที่ไม่ระบุว่าจะต้องใส่ยี่ห้อใส่เบอร์ใส่อะไรก็ซื้อได้เลยก่อนถึงแผนกรองเท้าอยู่ใกล้ๆกับชุดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับชุดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับกับชุดวอร์ม เสื้อต่างๆแล้วก็เสื้อกีฬากางเกงกีฬานะฮะรองเท้ากีฬาก็อยู่ตรงนั้นก็มีขายรองเท้ากีฬาก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อด้วยนะครับแล้วก็รองเท้ากีฬาอีกจุดหนึ่งที่มีขายก็คือโปรเจกต์บิยอนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ BJ ไม่ใช่ BJ ยีนแม็กยีนตรงข้ามกับแม็กจีนก็คือโปรเจกต์บิยอนก็จะมีรองเท้ากีฬามีเกงวอร์มกีฬา มีอะไรที่เกี่ยวกับกีฬาการออกกำลังกายทั้งหมดมีขายอยู่ฝั่งนู้นด้วยคุณลูกค้าสอบถามกันได้เลยนะครับหรือจะให้ผมตอบคำถามทางไลฟ์สดตรงนี้ก็ได้เลยคุณลูกค้าก็เรียนเชิญได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับกับชุดนักเรียนที่ห้าง Taweekit Supercenter กับการลดราคาพิเศษลด 10% ด้วยกันกับชุดนักเรียนตราสมอตราช้างตราใบโพตั้งแต่ชุดอนุบาลนะชุดอนุบาลชุดประถมชุดมัธยมลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดนะผู้บำเพ็ญประโยชน์เรามีจำหน่ายหมดเลยตรงนี้มีจำหน่ายที่นี่ ที่เดียวนี่ <laughs> ที่เดียวที่เดียวจริงๆที่เดียวจริงๆนะเข้ามาเลยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยคุณลูกค้าสามารถรูดบัตรได้นะครับมาใช้ได้เลยแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซื้อชุดนักเรียนไป300 บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีในบัตรมีทั้งหมด800 บาทเนาะใช้300 บาทไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตอีก500 บาทก็รวมกันได้คุณลูกค้ารวมกันได้ใช้ไฟฟ้าได้ไหมได้รวมกันได้ทั้งหมดเลยที่อยู่ในห้างนี้นะจ๊ะยกเว้นร้านค้าเช่าที่ไม่ได้ร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าร้านไหนที่ร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเราก็สามารถเอาบิลมารวมกันได้คุณลูกค้าจ่ายทีเดียวที่แผนกแคชเชียร์ได้เลยนะครับนี่สะดวกสบายกับคุณลูกค้ามากมายจริงๆสำหรับวันนี้นะครับโอเคนะฮะไลฟ์สดในวันนี้นะครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ตามชมกับชุดนักเรียนของทวีกิจวันนี้ลดราคาพิเศษเลยมีตลอดมียาวด้วยนะจะอยู่ตรงนี้แหละยาวเลยนะเพราะยอดขายดี <laughs> ยิ่งคุณลูกค้ามาเยอะนะตั้งแต่เปิดเทอม2มา ไม่กี่วันเนี่ยยอดขายดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าคุณลูกค้าเริ่มรู้จักแล้วแต่ก่อนเราไม่มีประจำอย่างนี้แต่ตอนนี้เรามีประจำแล้วแล้วก็จะพยายามให้น้องเขาเติมสินค้าให้เต็ม เติมสินค้าเอาแบบหลายๆแบบหลายๆอย่างมาเติมให้เต็มแล้วก็ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันเต็มที่เลยจะได้ไม่ต้องไปที่อื่นมาที่เดียวที่ Taweekit Supercenter ที่เดียวจบที่นี่เลยนะครับกระผมโอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับจะเจอกันใหม่ในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวน้องสายรุ้งจะมาเนเจอไรเซอร์ฝั่งนู้นก่อนนะครับส่วนซอมิเต้เดี๋ยวซอมิเต้เดี๋ยวผมขอคั่นรายการกับน้องสายรุ้งอีกทีหนึ่งซอมิเต้ที่ลดราคาเหลือตัวละ100 บาทซอมิเต้นะจ๊ะเดี๋ยวจะเจอกันกะตอนบ่ายๆอีกทีหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบายนี่แหละปกติพกกระดิ่งมาแต่วันนี้ไม่พกกระดิ่งมาด้วยเลย